พาเที่ยวพี่น้องพาเที่ยว มานี่ไป ไปไปตามอำเภอใจ <laughs> อันนี้อีหยังเกาะทรายมูลแม่นบ่นี่แถวนี้ เขตทรายมูลพี่น้อง มีแต่ป่ายูคาเต็ม เอ้ยบ่แม่น ยางพารา เบิ่งป่ายางพาราเขาเจ้า
บ้านคำแดง
บ้านคำแดง
บ้าน
อำเภอทรายมูลเขตยโสธรเพิ่นเบิ่งนะ
เขตยโสธร
มีแต่ยางพาราเต็มซึ่งทั้งสองฝากฝั่ง กำลังปลูกก็มีอีหยังล่ะนะ ป่าป่ายางยางพารา มื้อนี้มีพลขับมานำ โอ้ยบ่ให้เบิ่งดอกกำลังไอ้ อัดบุหรี่อยู่พี่น้อง <laughs> พลขับ <laughs> หลายอีหลีวะ มีแต่ยางพาราเบิ่งแหน่ทางข้างหน้าพี่น้อง ยางพาราทั้งนั้น คลิปนี้พาเที่ยวสองข้างทางเด้อพี่น้อง อำเภอทรายมูล เข้าหมู่บ้านแล้ว ดอกทองอุไรเหลืองอร่าม จุดเช็คอินบ่มีเด้อพี่น้องมื้อนี้ไปเรื่อยๆคือรถขายองค์ ป๊าดใบหุ่ม มาลุมมาลุม ดกคักดกแน่ แกงส้มเนาะ อยากกินอยู่เด้แกงอีหุ่มอ่ะ อยู่ของเฮามีบ่ ต้นของเฮามีหน่วยบ่
อืม
อ๋อ จักมื้อสิแกงอยู่ สิเข้าร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง
หาว่ามีบ่หาเด้อ นี่คือเสียง
พาพาทางลัด งอกงอกแงกแงกไปทั่ว ออกจากไส้มูลแล้วสิเข้าร้อยเอ็ด ขามดงขามป่าขามทงไฮ่ทงนา เบิ่งทงไฮ่ทงนาไปพี่น้อง อยู่อยู่กรุงเทพเบิ่งตั้งแต่ถนนหนทางเนาะ อยู่ในในเมืองกรุงมาอยู่บ้านนอกก็เบิ่งทงไฮ่ทงนา ธรรมชาติ วิถีชีวิต โอ้ย ดอกไม้แหม
นิด ว่า
อินทนิลหรือว่าดอกเปือยบ้านเฮา
หือ
แม่นบ่
ดอกกะเหล้า
ดอกกะเหล่า อ๋อ ที่บักที่บักสนที่มันร้องเพลงดอกกระเดาบานเช้าแม่นบ่ มันเพลงตัวนี้
ดอกกากะเหล้าบานเช้าน่ะนะ
เออก็หันละเพลงตัวนี้ล่ะ
ภาษาไทยเขาเอิ้นอินทนิล
อินทนิลคือสีม่วงจ้า
ก็สีม่วงบ่ล่ะ
เออ
อินทนิล
นี่นี่กันอินทนิลมันมานี่
แม่น
โอ้ย งามแท้ บ้านตุกข่อยเอิ้นว่าเอิ้นต้นเปือยบ่แม่นบ่นี่เนาะ
ต้นเปื่อยกับต้นเปื่อยนี่
อ่า ต้นต้นเปือยคันตัดลงนี่ เพิ่นเอาไปเฮ็ดไอ้นี่เด้ เอาไปเฮ็ดมือ ไปคั่วใส่กับเกลือ เอาไปเฮ็ดมือบั้งไฟแหม ต้นเปือย แล้วมันสิแตกป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บเป็นไฟขึ้นมา คันมันคันมันโดนไฟนะ ข้างหน้าคือร้อยสิเข้าร้อยเอ็ดพี่น้อง
อินทนิลขวาง
คำแดงบ้านคำแดง บ้านคำแดงนี่อยู่ในเขตยโสหรือว่าในเขตร้อยเอ็ด
ยโส
อ๋อ
เอ้า เป็นอิหยัง
มะม่วงปีนี้ มีแนวโน้มว่าจะดก เอาเห็นต้นใด ต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยเด้อพี่น้อง หลายเป็นตาหน่าย เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ นะ พูดนะ ม่วง มะม่วงมะม่วง อยากกินมะม่วงมันนี่แล้ว
เนื้อหมาแต่แลนมาลัดเจ้าของอะ
ขี้เล็กบ้านไหนเป็นโอ้ยนั่นเป็นยอดเหรอต้นน่ะนี่ มีเวลาก็เก็บ เก็บไปต้มไว้ ไม่เห็นดอกจานเลยอยากได้ดอกจ้า